ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับพี่ดิวกำลังจะไปเที่ยวภูเก็ตนะครับ ก็เดี๋ยวเครื่องบินเนี่ยจะ flight 6:50 น.นะครับ ตอนนี้ตี 5หน่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินไปเข้า gate แล้วครับ ตอนนี้ถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ พี่ดิวก็ได้ตั๋ว ราคาถูกมานะครับ จาก ของ Agoda นะครับ ก็จะเป็น flight นะครับเนี่ยนะครับ flight นี้นะครับ flight นี้นะครับ ไปภูเก็ตนะครับ BZ314 นะครับ เวลา เครื่องออกเนี่ยประมาณ 6:50 น.นะครับ แต่ว่าพี่ดิวเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาชั่งน้ำหนักกระเป๋าก่อนนะครับ เพราะว่าถือขึ้นเครื่องเนี่ยมันได้แค่ 7 กิโลเท่านั้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เนี่ยตาชั่งก็จะ 10 บาทนะครับ จะมีที่สนามบินนะครับ น้ำหนักของพี่ดิวก็แค่นี้เองนะครับ 4.3 กิโลนะครับ ก็เหลือๆสบายๆ มีบริการรับกระเป๋าด้วย ตัวเวียดเจ็ตนะครับ ก็ให้เช็คอินที่ตรง BC ตรงนั้นนะครับ น่าจะเป็นเช็คอินออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ก็พี่ดิวก็เช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเช็คอินออนไลน์เนี่ยก็เช็คได้ก่อนประมาณ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
เนื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่ใหญ่มาก แบ่งโซนไว้ค่อนข้างเยอะ ระยะทางการเดินไปแต่ละโซนค่อนข้างไกล จึงถ่ายจุดสังเกตและทริคในการมองหา ก่อนเดินเข้าเกตให้เพื่อนๆดู เมื่อเรามาถึงสนามบินเราก็ดูบอร์ด ดู flight บินของเราก่อนเลยนะครับ ว่า flight บินของเราเนี่ยอยู่โซนเช็คอินโซนไหนนะครับ พี่ดิวก็วงไว้ให้แล้วอย่างวันเนี้ยพี่ดิวไปภูเก็ตนะครับ ก็เป็น flight 6:50 นะครับ สายการบินเวียดเจ็ตนะครับ VZ314 นะครับนะฮะเขาก็จะมี บอกโซนเช็คอินนะครับ ก็คือเป็นโซน BC นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นด้านหลังเนี่ย ถ้าเขาเปิดสีเขียวๆว่าเคาน์เตอร์เปิดเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปเช็คอินกับเคาน์เตอร์ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีตู้เป็นตู้เช็คอินนะครับ ก็เป็นให้แบบเช็คอินออนไลน์นะครับ เช็คอินด้วยตัวเองนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดนะครับ boarding pass มานะครับ ซึ่ง boarding pass เนี่ยมันก็คือจะเป็นตั๋วเราเนี่ยแหละครับ ก็คือตั๋วเครื่องบินนะครับ มันจะมี QR code นะครับ แล้วก็ระบุตำแหน่งที่นั่งของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราจะเดินเข้า gate นะครับ เราก็เปิดหน้าจอตรง boarding pass ของเราเนี่ย ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะ เมื่อเราเดินเข้า gate มาแล้วนะครับ เราก็มองหาบอร์ดอีกทีนะครับ เราก็มองหา ไฟล์บินของเรานะครับ พอเราเจอไฟล์บินของเราแล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะบอกโซนนะครับ ให้เราเดินไปที่โซนนั้นนะครับ อย่างของพี่ดิวเนี่ยจะเขียนว่า B2 นะครับ เราก็มองตามป้ายไปเลยนะครับ มองตามป้ายไปเลยว่า B โซน B2 เนี่ยเดินไปทางไหนนะครับ อย่างที่พี่ดิวบอกนะครับว่าทำไมมาสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยต้องเผื่อเวลาไว้พอสมควร เพราะว่าสนามบินเขากว้าง และเมื่อถึงจุดตรวจสัมภาระนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดูกฎการบินดีๆนะครับ ว่าอะไรขึ้นได้บ้างขึ้นไม่ได้บ้างนะครับ พวกของสดของเหลวจำนวนเท่าไหร่นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าอันไหนถือขึ้นเครื่องได้ อันไหนต้องโหลดใต้เครื่องนะครับ จะได้แบ่งของแยกกระเป๋ากันมาถูกนะครับ ไม่เสียเวลาตอนที่เขาตรวจของก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สาย Your holding boarding pass on C, B and A will indicate on your boarding pass. We will to wake up with the following announcement. For passenger who have successfully enrolled biometric facial data are kindly proceed to the baggage boarding. With all passenger stand by. Thank you and stand by.
ตอนนี้ก็ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางแบบไม่นานมากนะครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ และเทคนิคในการหาตั๋วเครื่องบินราคาถูก เทคนิคง่ายๆนะครับ เราก็เข้า Google เลยครับ พิมพ์คำว่า Google Flight นะครับ ให้เลือกต้นทางแล้วก็ปลายทางนะครับ ส่วนวันที่เนี่ยก็กำหนดไปมั่วๆก่อนครับ แล้วก็จิ้มไปรูปปฏิทินนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวปฏิทินขึ้นมาเนี่ยมันจะมีราคาตั๋วเครื่องบินของเรานะครับ ขึ้นมาเยอะไปหมดเลยนะครับ วันไหนที่มันเป็นเขียวๆนะครับ ก็คือเป็นตั๋วราคาถูกนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเลือกเที่ยวเดียวก่อนนะครับแผนวันที่แล้วก็ราคาที่เราพอใจนะครับ เราก็คลิกเข้าไปตรงวันที่นั้นเลยนะครับ พอขึ้นมาวันที่ที่เราเลือกแล้วนะครับ ทีเนี้ยราคาเนี่ยมันก็จะอยู่กับตัวแอปต่างๆนะครับ กับเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แต่ละราคาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็จะเป็นโซนราคาที่ไม่ห่างกันมาก สำหรับตั๋วที่ถูกที่สุดของพี่ดิวครั้งนี้นะครับ ที่ได้ราคามาถูกมากเนี่ย ก็ จะเป็น Agoda นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปในแอป Agoda นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกรอกรายละเอียดต่างๆนะครับพอกรอกรายละเอียดต่างๆ แล้วเนี่ย เราก็สามารถชำระเงินได้เลยนะครับ พอชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ เด้งไปที่อีเมลของเรานะครับสักพักหนึ่งก็จะมีอีเมลฉบับที่ 2 ส่งมานะครับ เป็นการ confirm ตั๋วเครื่องบินของเรานะครับ ซึ่งเขาจะเขียนว่าการจองเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับ พอเราจองตั๋วเครื่องบินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้ถึงวันที่เราจะเดินทางนะครับ ก่อนล่วงหน้า 24 ชั่วโมงเนี่ยสำหรับสายเวียดเจ็ตนะครับ สายการบินเวียดเจ็ตเนี่ยเราก็เช็คอินออนไลน์ไว้ได้เลยครับ ซึ่งพี่ดิวก็ทำคลิปย้อนหลังนะครับ ตอนที่ได้ตั๋วราคา 350 บาทเนี่ย ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ